อ่านักมวยอยู่ด้วย
อ๋อครับก็คืออ่าหลังจากที่น้องเนี่ยเขาก็พยายามที่จะติดต่อเพื่อนนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนมารับนะครับน้องก็มีการส่งแชทส่งภาพเนี่ยก็แล้วก็ส่งภาพให้ดูให้เพื่อนดูเพื่อให้เพื่อนเชื่อนะครับว่าเฮ้ยอยู่ตรงนี้จริงเกิดเหตุอย่างนี้จริงนะครับน้องก็เลยแชร์
อืม อืม
location นะครับแล้วก็พร้อมส่งภาพแล้วก็พิมพ์ขอความช่วยเหลือไปที่เพื่อนซึ่งเพื่อนเนี่ยก็รีบเดินทางมารับนะครับนะตามที่ตามที่แชทนะครับ
อืม ซึ่งลักษณะที่น้องเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างตอนที่น้องกำลังถ่ายแล้วก็พิมพ์บอกเพื่อน
เออซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือน อ่าน้องก็คุยคุยก็คุยกับทางออกอุบายกับทาง อ่านักมวยนะครับว่าตอนเนี้ยสั่งของมา
อ่า
นะคือน้องเขาพยายามที่จะติดต่อเพื่อนโทรหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยสักพักแล้วแต่ที่น้องเขาเล่าให้ฟังบอกนักมวยบอกว่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงเนอะอ่าแล้วก็ในจังหวะนั้นเนี่ยก็เหมือนว่าน้องเขาเขาบอกว่าเขาสู้จนจนทางนู้นก็เขาก็หมดแรงแล้วเหนื่อยรู้สึกเหมือนจะเหนื่อยอะนะก็ก็ไม่ได้หลับแต่ก็เหมือนอามีสติอยู่ก็ยังพูดอยู่น้องก็เลย ออกอุบายคุยว่าเดี๋ยวสั่งอาหารไว้ นะแล้วก็เดี๋ยวจะ
อืม
ลงไปเอาอาหารทางนักมวยก็บอกเออรีบรีบไปรีบมานะทางน้องก็ได้จังหวะก็รีบ ลงไปเอาทันทีนะ
อืมทีนี้มีอีกนิดนึงที่มันมีคืบหน้าของกล้องวงจรปิดที่เห็นขณะที่น้องเนี่ยขึ้นมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับครับ
อันนี้คือรูปการลักษณะมันเป็นยังไงบ้างมันเข้าข่ายว่าเออน้องยินยอมไปกับเขาไหมหรือยังไงไหม
อืมผมมองเรื่องนี้ผมมองสองมุมนะ
ค่ะ
ผมว่าพอกันทั้งคู่เอาตามความเป็นจริงนะน้องก็ไม่ควรไปกับเขา
อ่า อืม
นะน้องก็ไม่ควรไปกับเขาก็ไม่ควรที่จะไว้ใจคนมั่วซั่วไม่ควรไว้ใจคนแปลกหน้านะครับแต่ก็ต้องตั้งคำถามต่ออีกมุมนึงว่าถ้าคุณนักมวยอ่ะเขารู้ว่าอายุสิบเจ็ดตั้งแต่ในผับเนี่ย
อืม อ่า อ่า
แล้วคุณจะพาไปทำไมอ่ะ
อืมถ้าไม่มีเจตนาอืม
อ้าวผมก็ตั้งคำถามว่าแล้วคุณจะพาไปทำไมอ่ะ
อืม
ถูกไหมครับก็มองคนละมุมไงน้องก็ไม่ควรไปแต่ถ้าแล้วถ้าตรงนี้รู้ว่าสิบเจ็ดอยู่แล้วแล้วจะไปทำไมอ่ะ
อืม
ถูกไหมครับเออ